ความสะดวกแก่ผู้ที่มา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ย จำปาดงนะคะ วันนี้มา
นี่เกิดแคบ
วันพระนะคะมาทำบุญนะคะ
หลวงพ่อสางเลยไม่พักเลยหลวงพ่อสางวันละกก
ทำบุญตักบาตรที่วัดอีกแล้วนะ
เจอแคบโพด ดังนั้นมันก็ถ้าไม่ได้อันนั้นก็สังเกตบ้างอยู่เลยอย่างคู่ที่พิธีไม่ได้บริวารเนาะ
มาทำบุญตักบาตร
เดินอยู่คนเดียว เออ พิธีให้แม้กระทั่งมองอันจะนีอันคนว่าที่อยู่ ที่ว่าคนพระอย่าพูดจะ
มาค่ะ
ควรจะพักโลด
เตรียมใส่บาตรนะคะ วันนี้นะคะ มาทำบุญ
อย่าว่าโจรจนไม่เยอะพักอะไรว่าโจรจน
ทำบุญที่วัดนะคะวันนี้วันพระนะคะ
ยันมาลักมาปาดคอเขา โจ รหรือขโมยจะเฮอพักอะไรตอนนั้นก็มีหูจักนะ
เตรียม
เออถึงแล้ว
ตักบาตรด้วยกันนะคะ วันนี้วันพระวันพระ 8 ค่ำเนาะวันศีล 8นะ
ยังอยู่ในโพงกันยังเหลือน้อยบ่เอาไปมาคาตัวมูกะ เหลือเท่าไหร่เหลือปลายมันในนี้นะ เหลือ 7,000 เหลือ 7,000 7,700 อันนี้ได้ 11,500 ยังเหลือขาดอยู่ 7,000 ครับ
โต๊ะหมู่บูชานะคะ
7,500 บาท เพื่อเดินลงบริจาคก็ได้เด้อ มันยังเป็นสาย เหลือ 7,500 จากอัน18,000อันนี้ก็เหลือ 7,500
โต๊ะหมู่บูชาดิ
มื้อนั้นพ่อใหญ่ว่าเรา เว้าเราเอาอยู่มื้อนั้นพ่อใหญ่เว้ายังเลาะบ้านน่ะ มีฮักไปเฮอบ่อะไรวะมีได้โทงเอาอยู่เงินค่าตัวหมู่ค่อยได้เงินต้นกันหมู่บ้าน แต่ว่าจะเพ่เอามือบุญวัดเพิ่นว่ายังเลาะบ้านอยู่ โทงเอาแล้ววันนี้
อ่ะก็ถือกันนะเด้อถือไว้นะ
ชิบะชิน
พุทธละเขาเชิงบ้านพุทธละ
แล้วไอ้นี่อยู่บ่
เดี๋ยวก็เว้าเฮอมีเฮอเนาะกระโทงเอาแล้ว
เชิญไอ้นี่มาอยู่นะ
เงินต้นกันเนาะก็ว่า เอาเลาะบ้านอยู่อะเนาะ
เอาโลบ้านแล้วเขาไม่ได้ฮือบ่
มีได้เฮอแล้วเฮอทะเลาะจะคู่ถวายท้อพระ
ของครูบาเบกเดี๋ยวเฮอจากบ้าน
ตัวหมู่มันมีค่าคืน
เฮออยู่บ่ เห็นมีเฮอเฉลยได้หายใหญ่แล้วเนาะ
ให้เว้าแล้วเนาะเว้ามันอยู่ศาลาค่อยว่าเราเพ่บัดอ๋อยังเลาะบ้านอยู่ในว่าเราเพ่เอามือปีใหม่
เลาะมาได้แล้วพัดมีเฮอติ
นั่นแล้วนะ
เนาะ
บ่มันแม่นลืมพ่อใหญ่เบก
คือไม่ตุ๊บเจอมันหมดเฉ
พ่อใหญ่เบกว่าเรายังเอาเลาะบ้านเอาคนอยู่ก็ได้เศร้า
ค่ะเดี๋ยวให้เราบ้านมันนี่นะเอาคาตัวหมูมีแม่นอันอื่น
เนาะ มันเบรกไว้แล้วเนาะได้บุญได้กูเบรกก็เศร้าแล้วได้บัดนี้
จักมือรู้แล้วเราได้แห่อยู่เนาะ แห่ลืมผู้อี
เอากาแฟตัวหมูนี่แล้ว
แห่อยู่ดีขนาด
เอากาแฟเบิดเราบ้านแฟนนี่
เอาเพื่อ
แพ้รอบ้านอีกเนาะ
ได้ มีจิตศรัทธาก็มาเด้อ
แพ้อีกอยู่หันแล้ว
เออแพ่อยู่นี่แล้วคุ้มเลยคือคุ้มเลยแล้วแพ่
วันนี้วันศีล แต่ การเอ็ดบุญนั้นไม่คือเจ้าคุณวัดปะน้อยมัน
คุ้มเลยแล้วแพ่ไปอยู่นี่แล้ว
ไม่ได้บังคับกัน แล้วแต่ศรัทธา
เอ็ดไป
ไปเรื่อยๆ มันอันนี้กับเพิ่นก็ไม่ได้กำหนดเอาว่า ต้องมือปีนั้นเป็นนั้นอันโยมผม
แค่เพิ่น
นี่ก็เพิ่นว่าแล้วแต่อาจารย์เพิ่นว่าแล้วแต่อาจารย์สะดวกอาจารย์ได้ยังไงก็มาเฮ้อ ไม่ได้กำหนดว่า ปีนั้นปีนี้คือเฮาเซ็นตู้อันนี้นะ ตู้นั้นไปเรื่อยๆนะ อาจารย์พร้อมแล้วเลิกเอามาเฮ้อเขาว่านะ สบายนี่นะ ของโยมไก่นี่นะ เราไป มึงไปวิภาคซีเหมือนทั้งรถทั้งแหลกทั้งแจกทั้งซื้อของก็ดี ซื้อ
เรียบร้อย
เราก็ที่จริงว่า 3,600 เราก็ลดเถอะ ลดให้อาจารย์ เราเห็นขาประจำเฮา
ไปเหรอ
เออ อันที่เฮาเอาโซฟามาเพิ่น แล้วก็เอา
จะได้แน่พร้อมนะ บักอันนั้นเฮ้ย บักนี้เฮ้ย
ทำ
มากระชากนี่เหรอ โอ้ย โอ้ย ไปดึงสายสิญจน์มาบักนี้
ที่เขาเคยบวชติ
อันนี้เพิ่นไม่ได้กำหนดทางฝ่ายเจ้าของ มีเกี่ยวของเราอะ เออ มีเกี่ยวว่าหึงว่าเผลอ อาจารย์กำลังว่าน่ะ ถ้าอาจารย์สะดวกเมื่อไหร่เอามาให้ พร้อมได้เงินครบนะ ไม่ได้กำหนดว่าเท่านั้นปีเท่านั้นปีนะ เป็นวันเงินยาว ยาวอันนี้นี่นะ มีได้ว่าคืออันเฮาเซ็นตู้ว่า ปี พ.ศ. นั้นที่มาเก็บ อันนั้นมากดดันเฮา อันนี้มีกดดันนี่
ภาษาไทย
เดี๋ยวกูได้ยามเลิกก็ไปเฮ้อ มื้อนั้นก็
มาทำ
สบายนี่โยมไก่นี่เนาะ
สิเลิกสมัครใจ
คนขอนแก่น
หลังศาลาเนาะ อย่าเว้าเด้อ เว้าเอ็นดอกนะเนาะ เปียกเนาะ
ได้อยู่ อันนี้ก็ค้านี่เพิ่นเว้าแล้ว ครูบาก็ดี ถ้าช่างเพิ่นก็เพิ่นเว้าคุยกันแล้วนี่นะ เอามาแล้วอยู่เป็นศาลา
นั่นแล้ว
มันงามงาม แล้วเริ่มยังแพงกันเนาะ มันเป็นมุก แล้วถ้าไม้สักมันก็ มัน 9,000 นึง อันนี้เขาติดลายติดเปลือกมีมุก ก็เลยเฮ็ดให้มันงาม ราคามัน 40,000 บ่ได้เนาะ เราลดเธอ ลดเธอ 1,000 ก็เลยเป็น 39,000 แล้วจ่ายมือที่แรกนะ เอาเงินมาเฉลย คือเว้านั้นออกติ่ม เป็นผู้เป็นต้นบุญเฮอ แล้วผู้ก็ตื้มเฮออีก ก็เลยเป็นฮอด จาก 8,000 ก็เป็น 11,000 นะนะ เดี๋ยวพันก็มีกับบูชา มื้อนั้นบูชานี่ไม่ได้เอาว่าเป็นส่วนตัวนะครู เดี๋ยวนี้เอามาบูชา พระพุทธเอาไปเป็นไข่ค่าตัวหมู่หมดแล้ววะ ค่าทานก็จะเป็นค่าตัวหมู่วะ บูชาทานก็ดี
ว่าเนี่ยก็ยังเลี้ยงอีกติ
ถ้วยยังเจ๊ก ไปแล้วไปซื้อของเขาเลย 220 โอ้ย มันมา 220
เจ้าเวลามาเสื้อโบสถ์ของเขาไปมีลงสองมัน
เขาเจ้าไปซื้อ
เลยเขาไปไว้ตลาด
อสมอ นี่คืออยู่ บัดนี้โทรหานางดำ นางดำว่า 160 เมื่อวานนี้ก็ว่าจะเอาไปให้ไอ้นางดำ มีนางดำนี่ ไอ้ลิศ อันนางมดดำ
มันมาก่อนนะ
มันเอ็ดทาน ก็เลยติ้งโทรไปสิจองมัน สิเอ็ดอัน
นั่นล่ะ เปลี่ยนไปแล้วเห็นจะมือ
220 เมื่อกี้นี่นะ
มื้ออันนั้นแล้ว ลูกเบ้าอันนั้นแล้ว
ต่อไปก็ถวายกับพระครับ นะโมสามจบพร้อมกันครับ นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมัง
อิมัง
สูปะพยัญชนะ
สูปะพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โอทะนัง
โอทะนัง
อุทะกังวรัง
อุทะกังวรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
อิมัง
อิมัง
สูปะพยัญชนะ
สูปะพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โอทะนัง
โอทะนัง
อุทะกังวรัง
อุทะกังวรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
อิมัง
อิมัง
สูปะพยัญชนะ
สูปะพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โอทะนัง
โอทะนัง
อุทะกังวรัง
อุทะกังวรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
สาธุ
สาธุ
เอาเร็วนะ
ตอนนี้กำลังถวายข้าวพระพุทธ
บอก
แม่เลยหลวงปู่บ่
คือเนี่ยครูเราไม่ได้อยู่หลายๆมื้อ วันตั้งแต่มื้อนี้ มื้อนี้ไปงานแจก
หลวงปู่เดช
ต่อเสือไปงานปฏิบัติธรรมที่บ้านหนองหนาว แต่วันที่ 5 ฮอดวันที่ 11
ไปเบิด ไปเถอะ
น้องไปบ่ ปฏิบัติธรรม โต้ลมหนาว
เพิ่นไปปฏิบัติธรรม
ครูจะไปก่อนนะ จะไปก็ไปนำหลัง
ไปท่านพระครูบอกครับ ครับ ต่อไปก็เข้ามาถวายสังฆทานนะครับ เข้ามาเลยครับ หลายพาข้าวครับ แปดเก้าคน 10 คนไปละ เข้ามาเลยครับ ไอ้เจ้าก็
บาตรเลย ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เข้าก็ได้